อนนี้แปดโมงเช้าค่ะทุกคน เราขับรถมาครึ่งชั่วโมง
เราแหกขี้ตามาเราต้องเอาแดดตอนเช้าเพราะว่าเที่ยงวันนี้จะเท่าไหร่สามสิบสี่หรือเท่าไหร่องศา
สามสิบหกองศามั้งพี่ว่า
อง อืมไทยแลนด์แล้วค่ะ
ใช่ มันเหมือนจะร้อนเหมือนเมืองไทยเราเลย
จริง
รีบมาเอาแดดก่อนแล้วแบบดูสิ
Good morning
Morning ดู หงส์เหรอนะร้องเพลงแล้ว
นอนนอนสิลูกแบบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลง Swan Lake นะ
เอาเพลงแรกที่อยู่ในสมองฉันแหละ
เออ จังสี่ล่ะ จังสี่มันยังแมน ตรงนี้อ่ะเด็กมันจะเยอะ นี่ไงต้นไม้มันจะมีเงา แต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันมีหนอนเหมือนกัน
ข้างหน้าหน้าไหม
ได้ แล้วมาก่อนเราก็เลือกเลย ตอนนั้นมาแบบแทบจะไม่มีที่
โนแบบเพราะรู้สึกถ้าอยู่ตรงแถวดินดินเนี่ยคนจะเดินผ่านเยอะ
อืม นั่งตรงนี้แหละ น่ารักดี
ไปนั่งกินก่อนไง
เออ กินข้าวเช้าเร็ว
บ๊ายบาย